สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสำคัญ ตัวเองไม่มีความสามารถ ตัวเองไม่มีความมั่นใจ ผมมีหนึ่งวิธีที่จะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมได้ในทันที ความลับนั้นก็คือวิธีการเลียนแบบร่างกายของผู้ชนะ การที่เราใช้ร่างกายของเรา ท่าทางของเรา มันก็จะส่งผลต่อความคิดของเราด้วย โทนี่ โรบิน กูรูพัฒนาตัวเองระดับโลกก็ได้สอนเรื่องนี้ด้วย เขาบอกว่าร่างกายและท่าทางต่างๆของเราก็เป็นตัวกำหนดอารมณ์ด้วยเช่นกัน และอารมณ์ก็จะไปกำหนด state หรือสภาวะในการปฏิบัติงาน action ว่าจะทำงานได้ดีมากแค่ไหน เช่น ถ้าเราอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วไปขายของ เราจะขายได้ไม่ดีเท่ากับตอนที่เรายังอารมณ์ดีอยู่ วิธีคือเราต้องมีภาพที่ชัดเจนอยู่ในหัว ภาพของไอดอลเราฮีโร่ของเรา หรือผู้ชนะที่เราอยากจะเป็น เขามีร่างกายท่าทางแบบไหน บุคลิกการเดินเขาเป็นยังไง สีหน้าแววตา ความมั่นใจเขาเป็นยังไง ให้เราเลียนแบบผู้ชนะแบบมืออาชีพไปเลย เวลาที่คนอื่นเขามองมาที่เรา เขาจะมองที่ท่าทางรูปร่างภายนอกของเราก่อน เขาจะยังมองไม่เห็นความรู้ทักษะจิตใจของเรา ดังนั้นขั้นแรกเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้อื่นก่อน การใช้ร่างกาย การเดิน การพูดต้องทำเหมือนคนเชื่อมั่นแบบ professional ไม่ใช่การ act หรือทำท่าทางแบบเป็นนักเรียนคนหนึ่ง โทนี่ โรบินตอนที่เขาได้ไป coaching ให้กับอังเดร อากาซี่ คุณคงรู้จักเขา เขาเคยเป็นนักเทนนิสอันดับหนึ่งของโลก และโด่งดังมีชื่อเสียงมาก ตอนเด็กๆผมยังชื่นชอบเขาและได้ดูเขาเล่นเทนนิสในทีวีบ่อยๆ แต่ตอนนี้เขาเลิกเล่นไปแล้ว ประเด็นคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟอร์มของเขาตกลงไปมาก อันดับของเขาตกลงมาที่100กว่า เขากลุ้มใจมากก็เลยไปจ้างโทนี่ โรบินให้มาช่วย train ให้เขา หลังจากนั้นโทนี่ โรบินก็เล่าให้ฟังว่า อย่างแรกเลยเขาได้ไปดูเทปของอังเดร อากาซี่สมัยที่เขายังรุ่งๆและเป็นมือหนึ่งอยู่ โทนี่ โรบินได้สังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่า ตอนที่อังเดร อากาซี่ได้เดินเข้าไปในสนามเทนนิสท่าทางการเดินของเขาดูมั่นใจดูน่าเกรงขามเหมือนเสือตัวหนึ่งเดินเข้ามาในสนาม ดูเท่ดูหล่อดูผมยาว ดูแล้วรู้เลยว่าเขาต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน แต่ว่าในช่วงที่เขาฟอร์มตกโทนี่ โรบินดู state หรือสภาวะอารมณ์ของเขาไม่เหมือนเดิม ดูก็รู้เลยว่าเดินเข้ามาในสนามยังไงก็แพ้ ดังนั้นโทนี่ โรบินก็เลยปรับเปลี่ยนอังเดร อากาซี่ว่า คุณต้องปรับเปลี่ยนท่าทางร่างกายของคุณก่อน พอเปลี่ยนร่างกายสภาวะอารมณ์ก็เปลี่ยนตาม พอร่างกายรู้สึกว่าเป็นผู้ชนะ อารมณ์ก็จะรู้สึกว่าเป็นผู้ชนะตาม action หรือการกระทำก็เปลี่ยนตามไปด้วย ซึ่งปกติคนเรามักจะปล่อยให้ความคิดมาเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของเราทุกครั้ง เช่น คิดไม่ดีอารมณ์บูด จิตตก และเทคนิคนี้เป็นการเปลี่ยนสภาวะอารมณ์โดยรวดเร็ว โดยการเปลี่ยนร่างกายและท่าทาง เช่น เดินอย่างคนเชื่อมั่นก่อน และในหนังสือ The Greatest Salesman in the World ได้บอกไว้ว่า เมื่อฉันจิตตก ฉันจะหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อฉันเศร้าใจ ฉันจะร้องเพลง ในที่สุดแล้วโทนี่ โรบินก็ทำให้อังเดร อากาซี่ได้กลับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอีกครั้ง และมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยม รักกันเยอะๆนะครับ ผมโค้ช V มีเป้าหมายต้องยิ้มได้